ครับเดี๋ยวคลิปนี้มาคุยเรื่อง จับเซี้ยมนะครับ คือหลังที่สองหลังที่สามเนี่ย อันนี้หลังที่สองหลังที่สามเนี่ย คือแยกนะครับ แยกเป็นตารางเมตรเป็นเมตรไปอะไรเงี้ย ก็จับเซี้ยมเนี่ยช่างคิดเมตรละสามสิบห้าบาทนะครับ ตอนแรกอะคุยกันอะเมตรละสามสิบแต่ว่าช่างขอขออีกห้าบาทนะครับ เพราะว่ามันมีช่วยเยอะเหมือนกับว่าถ้าเสาล้มเสาเอียงอะไรหน่อยเนี้ยมันก็จะจับหนามั่งอะไรบ้างอะไรเงี้ยต้องช่วยเยอะ ช่างขอสามสิบห้าบาทก็โอเคสามสิบห้าบาทก็สามสิบห้าบาท นะครับ ก็ช่างนี้ดีครับ จับเซี้ยมโอเคเลย นะครับ ชอบเลยแบบจับตรงจับมุมแบบหืมคมกริบเลย จับฉาบออกมาเนี่ยเนียนเลย นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาคุยนะครับว่าหลังเนี้ยทั้งหมดกี่เมตรนะครับ เดี๋ยวพาไปดูก่อนว่าจับเนียนไหมไปดูครับ คือถ้าจับเซี้ยมสวยเนี่ยฉาบแบบว่าหืมมันก็จะเป็นมุมแบบสวยอะ่ะ เนี่ยเห็นปะ แบบหืมชอบมากช่างช่างนี้ จับเซี้ยมฉาบได้โอเคมากเลยอะนะครับ แบบโหเป็นมุมเป็นอะไรสวยเลย เนี่ยลองดูดีๆนะครับ ถ้าเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย เราจะรู้เลยว่างานดีไม่ดีอะจับเซี้ยมอะ เนี่ยคือไม่ได้ใช้เซี้ยมสำเร็จใช้อะไรนะครับ เซี้ยมสำเร็จมีช่างที่ใช้ของรั้วผมอะไม่ดีเลย หรือว่าเขาทำไม่เป็นก็ไม่รู้นะเนี่ย เนี่ย เนี่ยดูครับ เนี่ยแบบโอ้โหงานดีอะชอบอะ แบบตรงแล้วเขาช่วยอะ ถ้าเสาล้มเสาอะไรเนี่ยเขาช่วยเลยอะ ช่วยเลยอะ แบบคมเลยชอบชอบมากเลย คือถ้าหาช่างแบบจับเซี้ยมดีๆเนี่ย แจ่มมากเลยอะเนี่ยดูในนี้เพิ่งฉาบไปนะเพิ่งฉาบปิดนะเนี่ยดูดิ เนี่ยเห็นปะแบบเป็นมุมโอ้โห ไม่มีแตกไม่มีอะไรเลยอะนะครับ เนี่ยคิดเมตรละสามสิบห้าบาท โอเคก็พาให้ชมผลงานคร่าวๆเลยนะ นะครับ ก็ประมาณนี้จับสวยสวยหลังนี้ หลังนี้จับโอเคมากเลยนะครับ เรามาดูครับว่าหลังเนี้ยสามห้องนอนสองห้องน้ำบ้านแปดสิบตารางเมตรเนี่ย จับเซี้ยมทั้งหมดกี่เมตรนะครับ อ่าให้เดาให้เดาติ๊กตักติ๊กตัก <laughs> ทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับ อ่าหลังเนี้ยหลังเดียวนะสองร้อยเจ็ดสิบเมตร เป็นจำนวนเงิน เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผมให้ไปหมื่นหนึ่งเลยพิเศษให้ <laughs> พิเศษให้หมื่นหนึ่งเลยนะครับ จับเซี้ยมหลังหนึ่งหมื่นหนึ่งโอ้ก็ เอาเรื่องกันนะขอจับน่าจะสามวันมั้ง จับปุ๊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 บโหจับเร็วจับสวยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปตีราคาคร่าวๆดูนะครับ เป็นไอเดียหรือว่าต่อรองกับรับเหมาดูนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ